ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะมาทำตามคำขอของคนดูนะคะ ว่าแกล้งงอนแฟนเนาะวันนี้แบมก็จะมาแกล้งงอนแฟนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อะไร
หัวเราะทำไม นั่งแอบทำไม
เขาไม่อยากพูดกับตัว
ถ้าตัวไม่อยากคุยกับเขา เขาจะทำรุนแรงกับตัวแล้วนะ
รุนแรงอะไร
เขาจะข่มขืนตัว
ไม่
ทำไม
ไม่
ไม่ไม่ข่มขืนไม่ต้องได้รับคำยินยอม
<laughs>
ถ้ารับคำยินยอมเขาก็ไม่เรียกว่าข่มขืนแล้วดิ
ไม่
มานี่ซะดีๆมานี่
ไม่ หืม
มา
หืม
นอน
ไม่
เร็ว
หืม
ไม่เพิ่มสั่ง
หืม
ทำไมถึงไม่ดี ไม่ดีก็จะ ปรับปรามมันนะ
ไม่
คุยกันนะครับ
ตัวทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
อืม เดี๋ยวเธอก็รู้
ตัวเหมือนคนโรคจิตเลยอะ
<laughs>
อย่าขำอย่างนี้ เหมือนคนโรคจิตอะตัว
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็
ฮะ
เดี๋ยวก็รู้
ฮะ
เดี๋ยวก็รู้
รู้อะไร
<laughs> มา
ตัวเหมือนโรคจิตอะเขากลัว
นอน อืมไม่ต้องกลัว ไม่ถึงกับเจ็บ มานี่ฉัน
อะไรของตัวเนี่ย
นอนลงไป นอน นอนลงไป
หืม
ทำท่าใหม่ดิ เร็ว ตื่นมา
ยังไม่ได้อยากทำ
แล้วหนูกดทำไม
อะไร
ดิบดิบ
เธอเหมือนโรคจิตอะตัว
โรคจิต ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าตัวไม่ดีเขาแล้วมางอนเขาไปเรื่อยเขาก็จะเป็นอย่างเนี้ย
หืม
ตัวงอนเขาไปเรื่อย ก็จะเป็นแบบเนี้ย
ก็เขาอยากงอนตัว
จู่ๆก็อยากงอนก็งอนเลย ไม่ใช่
ก็เขาไม่สบาย
ไม่สบายเลย เป็นโรค
ก็เขาเป็นวันนั้นของเดือนน่ะ
มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องงอนเลย
มันจำเป็น
จำเป็น
อย่า
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องจะข่มขืนจริงๆแล้วนะ
ตัวทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
มานี่
ไม่
นอนลงไป
อย่า
นอนลงไป
<laughs> ตัว
เอาเชือกมัดมือตัวเองไว้ด้วย
<laughs> ตัวเหมือนคนโรคจิตเลยอ่ะ
ตัวเอาเชือกมัดมือตัวเองไว้ด้วย เร็ว
ไม่เอา
เอามัดมือตัวเองไว้
ไม่
แล้ว เอาเสื้อขึ้น เดี๋ยวนี้
ตัวโรคจิตวะนี่
ยังไม่ใช่โรคจิต
ทุกคนจะได้รู้ตัวตนของตัว
อะไร
ตัวเป็นโรคจิตอะ
ทำไมทุกคนได้รู้
ทุกคนจะต้องรู้
ไม่มีใครรู้หรอก ถ้าไม่มีใครเปิดเผย มันเป็นความลับระหว่างเรา
<laughs> ตัวมันน่ากลัว
มานี่
เขาจะไปเอาน้องมาเล่นด้วยแล้วเขาไม่อยากอยู่กับตัวสองคน
ถอดกางเกง ไม่เอา นอนลงไป เดี๋ยวนี้ ดี นั่นแหละ ว่านอนสอนง่าย <laughs> ตีโตด ตีโตด
<laughs> ตัว
คิดจะงอนใคร
<laughs>
คิดจะงอนใครบอกมา
ก็ตัวแหละ
อย่าคิดงอนผม
ทำไม
<laughs>
<laughs> ตัวเหมือนโรคจิตนะ
ผมเปล่านะ
<laughs>
นี่มันเป็นร่างสามของ
เขากลัวตัวเลยนะ
ใช่มันคือร่างสามของผมเอง
จะเป็นพวกหื่นกามเหรอ
ไม่ ถ้าไม่มีใครมางอนใส่แบบงงๆ เขาก็จะเป็นแบบนี้เมื่อตัวที่งอนใส่แบบเขาไม่รู้เรื่อง ว่าเขาทำอะไรผิด เขาก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมที่จะจู่โจมมาทุกเมื่อ
<laughs> เฮ้ยตัวขนลุกว่ะ กลัว
ไปไหน
<laughs> ไปไหนก็ได้ที่ไกลๆจากตัวตัวมันโรคจิตอะ
โอ้ โมเมนต์ในโรงหนังนี่ก็ ไม่เลวนะ
อะไร
โซฟานุ่มพอดี
หือ
ยาว
ตัวอยู่ฝั่งนั้นไปเลยนะตัวไม่ต้องมาหา
<laughs>
<laughs> ตัว
ดูกระบองนี่สิ ดูกระบองนี่สิ เห็นปะเนี่ย อันเบิ่มทึม
ทำไม เขาบอกว่าไม่ต้องมาอยู่ใกล้เขา
อย่า ตัวเห็นกระบองนี่ไหม
<laughs> ไม่เห็น
<laughs> เป็นลำแสงเลเซอร์
<laughs> เลเซอร์อะไร
<laughs> สตาร์วอร์ ไม่เคยดูด้วย
เป็นโรคจิตติ๊งตองเหรอตัว
ทิ้งต้องเลย เธอเคยเห็นไหมกระบอง อันเดียวเดียวเบิ่มทึมเลย
ทำไม
เด็กกันเลย
ไม่ต้องไปอยู่ใกล้เขาตัวอยู่ฝั่งนู้นไปเลย ตัว
มันนี่ จะวิ่งไปไหน
<laughs> เฮ้ย ตัวอย่ามาอยู่ใกล้เขา
นั่ง นั่งลงเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมาสั่ง
หรือจะให้มัดแขนมัดขาติดกับเก้าอี้
<laughs>
เลือกเอา
อะไร
จะมานั่งดีๆหรือจะให้มัดแขนมัดขาติดกับเก้าอี้
<laughs> นั่งแล้วนี่
หันหน้ามา
มันหันไม่ได้
ทำดีทำดี อืม ดี
คนส้นตีน
นั่งไปก่อน อย่ายุ่ง เป็นไงโมเมนต์ในโรงหนัง
อะไร
โมเมนต์ในโรงหนัง
เป็นไงอะไรตัวคิดไปถึงไหนแล้วนะคะ
จบ
ฮะ ฮะ
อะไร
ฮะ ฮะ
อะไร
ตีเตือนสติไง
ตัวสติอะไร
โอ้โอ้
หมายถึงว่าโซฟามันนุ่มไหม้
โอ้โอ ปบ มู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 ไม่ร้องนะมูมู
ตัวสติ
มูมู มูมูไม่ร้องนะ มูมู
อย่าไม่โดน
มูมูไม่ร้องนะ
ให้มันจุบกัน มันจุบกัน
มูมู มูมูไม่ร้องนะ
จุบกัน
ไม่เกี่ย
ดูนิ้วตัวดิ
ว
ตัวดูนิ้วตัวดิตัวดูนิ้วเขา
<laughs> ตัวมันแม่
นิ้วมือเขา
ตัวมันโรคจิตนาจารชัดๆเลยอะ
อะไรก็เกมมันทำแบบเนี้ย
<laughs> นี่เกมมันจะทำแบบอย่างนี้ แต่ตัวมาอย่างนี้ไง มาอย่างนี้ไง เนี่ย มาแบบมื
ไม่ใช่ตัวนั่ง
อแบบสาวสาวสาวไง
ตัวนั่งตัวนั่งกันดิ ตัวลองตบดิ เดี๋ยวดิดูมือตัวดิ
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ สองนิ้วด้วย ไม่เอานะ ไม่ดี อะไร
ตัวมันโรคจิตเขางอนตัวอยู่นะ
ก็บอกว่าถ้างอนนะเขาจะข่มขืนตัว
ตัวจะมาโรคจิตใส่เขาไม่ได้นะ
ก็ถ้าตัวงอนเขาอ่ะ เขาจะข่มขืนตัว
แล้วเขาจะหายงอนเหรอ
เดี๋ยวนะ ใช่ ตัวจะ
ทำไมเขาจะต้องหายงอน
ตัวจะว่านอนสอนง่ายทุกวันทันที
ทำไมเขาจะว่านอนสอนง่าย
อื้อหือเดี๋ยวก็รู้ ไอ้เจ้าพูดเยอะ
พูดมากนี่ นี่ นี่
อะไร
พูดมาก
อะไรผมล้วงอยู่ อย่าเพิ่งมายุ่ง
ล้วงอะไร
นะ เฮ้ยมันหมดแล้ว ตรงนี้ดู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 มือ สุดยอด
ฮึม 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 ฮึม
มันดูมุมนี้มันทำอะไรกันนะ เฮ้ยมันทำอะไรกันนะ ตัวสาวนอนเนาะ
อะไร อะไรนะ
ตัวสาวนอนเนาะ
นอนอะไร
ฮะ
นอนอะไร
ตัวเช้าชิเมโจไดเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยดูมือดิ ดูมือตัวเองไม่ได้
เราจะรู้มันทำอะไร
นี่ก็เหมือนมือตัวเลย แค่แกว่งมือข้างนี้
นี่ไงตัว คุยดีกับเขาแล้วเพราะว่าตัวดีกับเขาแล้วใช่ไหม
ไม่
อยากโดนข่มขืนใช่ไหม ฮะ
ไม่
มันก็ต้องดี มีสองทางเลือก หนึ่ง คือ ดีกับเขา สอง ไม่ดี แต่โดนข่มขืน เลือกเอา
ไม่เลือก
ถ้าเธอไม่เลือก ก็จะทั้งข่มขืน และบังคับให้ดี ดีกับเขาเถอะนะครับ
พูดดีๆ
ดีกับเขานะครับ
อ่อนๆ
ดีกับเขานะครับ
บอกให้ใครดีกับใคร
ที่รักดีกับเขานะครับ
อืม
นะครับ
อืม
นะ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 
อืม
นะครับ
ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง เฮ้ย
อืม ดีมาก คราวหลังก็อย่างงอนไปเรื่อย
ทำไม
จะโดนข่มขืน
<laughs> ถ้ากล้าก็มา
นี่คืออยากโดนใช่ไหม อยากกล้าถ้ากล้าก็มา มันท้าทายอำนาจมืด
ทำไมหรอ
เดี๋ยวหนูจะรู้ว่าอำนาจมืดนี้มันจะทำให้หนู
อืม
มีอารมณ์
อืม อืม <laughs>
ดูสิเขาก็คิดเหมือนกัน
เขาไม่ได้คิดตัวอะไรโรคจิตเข้าไปแหละ
เราปกติแล้วก็อืมอืมก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ ตัวอย่ามาใส่ร้ายป้ายสี
อย่ามาพูดนะ
ตัวมันนิสัยไม่ดี
ไม่ได้เสียร้ายไปสิ
ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ถือว่าสำเร็จนะ
เอามาชีพเหรอ
ก็มาตามคำขอของทุกคนแล้วว่าให้แบมแกล้งงอนเติ้ลนะคะ
เดี๋ยว
ก็อย่างที่เห็น
เรา
มันจะเหินมากกว่าง้อซะอีก
เดี๋ยว ไอ้เตี้ย
อะไร
หลบ หลบ
<laughs> ไม่ <laughs> ทุกคนจะได้เห็นท่าแท้ของตัวว่าตัวมันเป็นคนยังไง
หลบ แล้วก็แล้วไงอะครับ อืม
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะ
มันคือการแสดง